ผู้ปกครอง ไปเซ็นชื่อแม่ไป
ไม่รู้หมดไหมชื่ออะไร
อุ้ย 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 แม่ก็แพ้ไปแล้วนะครับ
พ่อจะตก
เมื่อกี้แม่ก็แพ้ไปแล้วครับ
ใครแพ้โอ๊ตใครแพ้
พ่อแพ้
แพ้ตรงไหนวะ พยายามตีใส่โต๊ะเนี่ยโต๊ะโต๊ะ อ๋อ กลับมาเตะบอลเลยไป เอา
แม่ตบใส่หน้าพ่อหรือเรา ตบ
เอ้ย เออ
คือทุกคนสนใจแต่ปิงปองมาลงมาซื้อชั่วโมงขับ
ลงเลยโก้เลยดิ
ไม่ก็มาเลือกดิ
ก็ไปขี่รถ
ที่นี่คือ Impact Speed Park
ครับ
มาพูด
Impact ปีปาร์ค
นู่นครับมีทีวีเบสอยู่นู่นเบส
Impact Speed Park
เนาะผ่านแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะเรียก อันนี้คือที่เราแต่ว่าเราเป็นของเด็ก
เออ
คิส เพราะว่าตัวเนี้ยแหละ
เพราะคนนี้เลย
เออเพราะคนเนี้ยแหละ เดี๋ยวไปขอร่วมกับพ่อดิ
เดี๋ยว
มาตบกันไหม
แม่เล่นเป็นเหรอ
เบสเล่นปิงปองไม่เป็นแต่เบสอยากลอง
นี่
ลอง
ศึกพ่อแม่ตบกันลูกกระเด็น
เอาถึงสามนะ สามเปลี่ยน พ่อได้ลูกเหนียวอ่ะโบ๊ท
พ่อถ้าโอ้โหแม่
2-0
พ่อได้ลูกเหนียว
เขาเรียกว่าคนแพ้แล้วไม่ยอมรับ
3-0แม่แพ้แล้วออกไป
เล่นไม่เป็นนะ
เป็นเชื้อนักกีฬาก็เล่นได้ ก็พอได้อยู่
โอ้โห ชอบให้มันลงตรงนั้นอ่ะ
มันต้องลงที่โต๊ะดิ
มันขึ้นอยู่กับเรากำหนดเบส
อย่างเงี้ย เนี่ย
เออ
เฮ้ย
พ่อ พ่อสวัสดีครับ
ว่าไงลูกว่าไงลูก
พ่อมา
ว่าไงลูก
รอแฟนนานแล้วพ่อ
ใครพ่อมึง
พี่แจ๊คค่ะ วันนี้พี่แจ๊คมาถ่ายรายการ
ที่รักเสร็จยัง
โอ้
เดี๋ยวรอเลยไอ้น้องเดี๋ยวพี่ขอเล่นหน่อยดินี่มาใครเนี่ย
มากับพ่อค่ะ
เด็ก ใช่เหรอ เดี๋ยวเล่นแล้ว
พี่แจ๊คมาถ่ายรายการทีวีนะคะมันเลยบังเอิญเจอกัน
แม่ต้องทำหาพ่อ
โอ้
ชนะเหรอ เขาเรียกตบคนนะตบคนจ้ะไม่ได้ตบลูกแต่อย่างใด
ถูกแล้ว
อะไรฉันชนะ
ดูโต๊ะตัวเอง ไปโต๊ะ ถอยมา ถอยมาครับ ปึ๊บ 1-0 พี่เบสนำ
สองเท่าแล้ว เอาใหม่แล้วเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
2-0ตายแล้วเลย
2-0
อะไรตาย
โบ๊ท
มันตายมันตาย
เออกลับไปเตะบอลไปบอลไป
โบ๊ท
แพ้แล้ว
ทีเดียว 2-1
ใครถึงห้าก่อน อ้าว
4-3
กลับไปเตะบอลไปบอล
เรียบร้อย
เบสกลับไปเชียร์บอลไป
ของขึ้นของมันเริ่มมา
มา โอ้โหโกงดา ไม่3-0
เอาดา
ดูลูกเสิร์ฟ
พ่อไม้ดีเหอะ
ลูกเสิร์ฟโกงดา
พ่อขวดน้ำดิขวดน้ำ
จับไม่ถนัด เฮ้ย
อ้าว เอาอีก หนึ่งสองสาม
นี่นะคะถึงคิวเราแล้วเราจะเข้าไปข้างในแล้ว ทำไมเป็นห้องอย่างเงี้ยคือเขาบอก
เพราะว่า
เอาให้ดูก่อน
ให้เข้ามาดูเข้ามาวัดอะไรอย่างงี้ก่อนว่าเราขับประมาณไหน ก่อนจะลงสนามจริง
เงินเดือนตากล้องเท่าไหร่อ่ะ
สายตาสั้นเหรอมองไม่เห็น ไม่รู้สิ
แล้วทำไมตากล้องหลายคนจัง
ให้ว่างก็มาไง ทำไมสงสัยอะไรเนี่ยสงสัยอะไร มาเราก็เจอดาราเยอะเลยนะคะเพราะว่าดาราก็มาถ่ายที่นี่บังเอิญวันเดียวกัน
เดี๋ยว สอดเข้ามาสอด สอด สอด
ทำไมมันรู้สึกหัวแปลกๆ
มันหนักหัวใช่ไหมล่ะ
หนักหัวมาก
พร้อมไหม
นักแข่งลูกเสือพร้อมนะครับ
บวกเล็กหรือเปล่า
จริงเหรอ
แมว
โทษนะครับ ใส่เข้ามาเลยสองข้าง
เฮ้ยกลัวว่ะ
โอ๊ยบอกมือหน่อย
เอ้ย
รถไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังพ่อ
ตามไม่ทันเลย
กำลังมา เร็วเลยเร็วเลยโบ๊ทอย่าซิ่งเดี๋ยวโดนหยุด ซิ่งเดี๋ยวโดนหยุด
โอ้แซงแซงแซง ข้างหลังข้างหลัง โอ้โห ซิ่งเลย มดแซงแล้วค่ะมดแซงแล้วมดแซง แซงค่ะมดแซง มดนำอยู่มดนำอยู่ มดนำอยู่สุดยอดมด
เป็นไง มันไหม
หนักหัว หนักหัว บอขอขี่เด็กได้ไหมบออยากขี่อีกอ่ะบออยากขี่อีกอ่ะ เย้ บอคนซิ่งอ่ะพ่อเห็นมดดีป่ะ โคตรเสียวอ่ะดีอย่างนั้นดีเหมือนรถแข่งจริงเลย
โบ๊ทกระแซงฉันเห็น
พูดดิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มัน
สนุกไหม
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วมันก็ไม่เร็วอย่างที่คิด
อ๋อเหรอ
ขับสุดแล้ว รีบเลยอ่ะ
อ๋อแต่สนุกไหมอะลูก
ไปต่อคิวอีกอะ
ไป
อยากขี่อีกอะ
พี่ทันนะคะพี่ทันพระเอกช่อง7
เอา พี่สอนให้รู้ โอ้ย
อันนี้คือเหรียญอะไรอ่ะ โบได้ที่สาม โบได้ที่สาม ส่วนฉันได้ที่โหล ไม่เหมาะกับอะไรแบบนี้ แล้วพ่อโหพ่อยังได้แค่ที่สี่อ่ะ แม่ก็อวยหนักไปอีกเตะบอลก็ดีขับรถก็ดี แต่ว่าเก่งตีปิงปองก็เก่งเมื่อกี้โอ้โหน้องใครวะ โคตรภูมิใจอ่ะ มาแล้วนางมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครดิฟใครดิฟ
ไม่ใช่โบ๊ทไม่ใช่โบ๊ท
โหโบโคเท่อะ บอสบอกมือหน่อยจ้า เชียร์สุดจังหวะนี้ มาแล้วนางมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครดิฟใครดิฟ ใครดิฟ ว้าวหล่อว่ะหล่อว่ะ ใช่เหรอ อุ้ยโบทโดนแซง ภูสู้เขาภู
ดูยิ้ม
มาอีกแล้วจ้า โคตรจริงจังอ่ะจังหวะนี้ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขับกันเสร็จแล้วนะคะ ใครอยากมาก็มาขับตามเราได้เดี๋ยวเบสจะมาอีกรอบหน้าถ้าเบสมารอบหน้าเดี๋ยวเบสก็จะถ่ายคลิปเบสจะเอา GoPro มาด้วย
ถ้าโบ๊ทมารอบหน้านะโบ๊ทจะแคะขนมจีนที่มันชนโบ๊ทเกือบเสียหลัก
โอ
คนไหนค้นไหน
คนจีน
แชมป์
คนจีน โอเคอ่ะโบ๊ทปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปกินเสร็จแล้วปิดคลิปด้วย
สลิดเยอะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อมาคลิปใหม่นะครับ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาอีกแล้วเราจะมาถ่ายอีกนะคะครั้งหน้าเบสจะมากับเพื่อนไม่มาแล้วกับโบ๊ทอะโหโบ๊ทขับช้ามากไม่ได้ใจเบสเลย
จ้าเราก็แซงเบนสองรอบ
<laughs> แต่เบสที่โหลนะแต่โบ๊ทขับช้างงปะ
บ๊ายบาย
ไปค่ะบ๊ายบาย